สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาท เดินทางมาใกล้จะฮอดงานแล้วครับ เหลืออีก 4 กิโลนะครับ 4 โลข้างหน้า ตอนนี้บ่ายโมงครับ นอนตั้งแต่ 7 โมง ตื่นมา 11 โมงครับ ขับรถต่อ เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่ อยู่ไสล่ะเมื่อคืนนี่ เลิงนกทา โอ้ย ลืมนะครับ มื้อนี้ย้อนรอยถอยหลังกลับมาเล่นที่เดิมนะครับ วัดบ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ วัดนี้เคยมาแล้ว ตั้งแต่ผมมาอยู่กับใจเกินร้อยใหม่ 2 เดือนที่แล้วครับ เคยมาแล้วนะครับ แต่มาเล่นรอบที่ 2 แล้วนี่ เป็นงานที่ 2 ที่มาเล่นรอบที่ 2 นะครับ อำเภอเบญจลักษ์ วัดบ้านเสียวนะครับ มื้อแลงพบพ้อกัน บัตรราคา 140 นะครับ เป็นงานประจำปีของวัดนะครับ มีงาน 3 มื้อเนาะ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของใจเกินร้อยนะครับ น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของงานวัดนะครับ ถือว่าตั้งแต่เป็นหมอลำมา บ่เคยมาเล่นซ้ำสองเทื่อจักเทื่อนะ มาอยู่ใจเกินร้อยนะ สองงานแล้วนี่ เพิ่งเคยเห็นนี่ดีพี่น้องเอ้ย เดินทางมาเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็ 200 กิโลนะครับ ฮอดแล้วบ้านเสียวพี่น้อง บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ติด อีก 20 กิโลข้างหน้าจะเป็นอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือว่าติดชายแดนนะครับ ติดชายแดนเลย บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ 400 เมตรเลี้ยวซ้าย โอเค วัดบ้านเสียว สำนักเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์ วัดเจ้าคณะ อำเภอนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ได้ย้อนรอยถอยหลังมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นบุญของลูกของหลานครับ ได้มาแสดงที่เดิมสองครั้งนะครับ อีหลี ตั้งแต่เป็นหมอลำมาบ่เคยพ้อจักเทื่อ นี่แหละ อีหลีเด้อพี่น้อง มันสุดยอดโพดนะฮะ ลางเทื่อก็ได้นะครับ คือจั่งอำเภอหนองสองห้องล่ะ มีหม่องจอดรถที่เดิมนั่นแหละนะครับ ตอนนั้นมาอยู่ใจเกินร้อยวันที่ 2 ครับ บ้านเสียวนี่ วัดบ้านเสียวนะครับ ตอนนั้นมาอยู่วันที่ 22 นะครับ นี่ครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้องครับ บรรยากาศ วัดบ้านเสียว มาอีกแล้วครับท่าน เป็นบุญเป็นงาน จอดนั่งหลังทั้งพีดีกว่า สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ อำเภอเบญจลักษ์นะครับ อันนี้เป็นงานประจำปีเพิ่นนะครับ งานประจำปีของวัดนะครับ เวทีตั้งเก่าเพิ่น เพิ่นเทศน์พร้อม มาครับ ต่อคลิปพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดที่ภายในวัดแล้ว หาหม่องจอด จื่อได้หม่องนั้นมาจอดนี่แหละนะครับ แดดก็ฮ้อนบักคักพี่น้องเอ้ย แดดร้อนมากๆ ที่เดิมนะครับ หม่องเก่า มีผู้ใดมาลำได้หม่องเก่า หม่องเก่าพี่น้องครับ ของแท้นี่
มักม่วนมักเดิน พระเจ้าพามที่ขอโดยบ่บอกบ่กล่าว บ่แยกบ่แยกบักสารสร้างบ่ยางมักบ่พามเอ้ย
แดดร้อน สุดยอดครับ
ธรรมดงทอง ศึกษาจารย์ทั้งแปด ก้มกราบไหว้พร้อมเจ้าเผ่าสุรินทร์ มาผู้ข้านี้มาจากเขตที่มันปริมากว้างในที่ประเทศในพ่อเผ่า นะ ประชาชนในน้อยเมืองบาดได้วังเอาเป็นพระผู้จะนำเขา
เว้ย
ในนาก็เกินขาด คนบ่ตกยากจ้อยทำเถินเขาถึงงานนะ
อุ้ย แดดร้อนครับ
น้องฟ้าจงเทศคนจนนะ ให้เอาตัวมงคล
นอนพักผ่อนกันหลายแล้ว
นี้นมคำมา ให้คนโตให้งาม ทั้งบ้านลูกหลาน สมพระพรใจแม่ ความเป็นแล้วเราจากบ้านที่ไว้ตาย
เออ แดดร้อนครับพี่น้องครับ นี่นะครับหม่องเก่า จื่อได้ครับมื้อนั้น เออ เป็นบุญลูกเต้าเลยครับ มาเล่นใหม่เด้อ อุ้ย แดดร้อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ
สังแก้ว